นี่เพื่อนๆเนี่ยมันน้ำมันเป็นกองดักน้ำมันไม่ใช่ฝุ่นนะมันเป็นน้ำไอ้ผู้ถ้าน้ำอย่างนี้เรา ก็ต้องเปลี่ยนกองเลยนะ ล้างคงไม่ได้หรอก น้ำอยู่ในนี้ นี่มันกองโซล่านะ เพื่อนๆดูดิ มันก็น้ำมันนั่นแหละแต่ว่ามันผสมน้ำ นี่แล้วพอมันดับ นี่ก็ต่อตรง ก็ต่อตรงนะไม่ผ่านกรอง รถมันถึงติดติดดับดับ ดับกลางอากาศดับ ในท่าเรือรอบหนึ่งดับมอเตอร์เวย์รอบหนึ่ง เดี๋ยวต้องถอด 22มันจะกัดนี่ไหม
เปลี่ยนใหม่แล้วไม่เหรอ
ใหม่ไหมเนี่ย
เออเหมือนใหม่เลย
แล้วทำไงอ่ะ แต่มัน
แล้วถังมันไม่สะอาดไง
ก็ไม่แล้วต้องซื้อใหม่ไหม
นะ
ต้องซื้อใหม่ไหม
ไม่รู้ไม่ต้องซื้อหรอก
ทำไงอ่ะล้างยังไงอ่ะ
ถังมันไม่สะอาด
ไม่แล้วล้างยังไงอ่ะ เนี่ยน้ำเปล่าล้วนๆเลย
โอ้สกปรกจน
เอาอะไรล้างอ่ะ
ดีเซลเลยซื้อใหม่แล้วมีกี่บาทนี่100
ซื้อใหม่
กว่าบาท
เนี่ย มันเป็นน้ำเปล่าเลยนะ โอ้น้ำมันอยู่ แต่ว่ากองนี่เปลี่ยนใหม่แล้วดูฝุ่นดิ ฝุ่น กองดำปีเลย ผมไปซื้อใหม่นะเพื่อนๆเดี๋ยวไปซื้อใหม่ หาถุงใส่กันล้างมือ ไปซื้อใหม่จ้ะ มาด้วย มาแล้วทำไม นี่นะครับกรองดักน้ำ แต่ตอนซื้อบอกเขาว่าเป็นของซูโม่นะครับ เป็นฝุ่น เดี๋ยวเราไปฉีดประตู ซูโม่ปะ
ซูโม่เหรอ
ตอนซื้อนี่บอกกรองซูโม่ เป็นช่างบอกนะน่าจะใช่ไหม
กองดัก
กรองน้ำมันโซล่านะครับเป็นกรองดักน้ำน้ำมันโซล่านะไม่ใช่กรองไม่ใช่กรองน้ำมันเครื่องนะเป็นกรองดักน้ำกรองน้ำดักเศษสกปรกเนี่ยเพื่อนๆลองดูเลย
ใส่ในน้ำมัน ใส่น้ำมันเครื่อง
น้ำมันปิโตรเลียม
ใส่ในเครื่องยนต์ใช่ไหม
ดูตรงไหนวะเนี่ย วิธีใช้ หลังการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องไม่ใช่อ่ะติดเครื่องยนต์ อ๋อเติม ไม่ใช่อันนี้ นี่ตัวนี้น่าจะเอาไปล้างพวกระบบภายในข้างในเขาบอกว่ามันเป็นคล้ายๆน้ำยาล้างหัวฉีดนั่นแหละก็คือหัวเชื้อดีเซลเลยเอา2อัน
150 ลิตรหนึ่งฮะเข้มข้นก็คือ1 ต่อ 10 ลิตรอันนั้น250โอเค
เอา
เรา
อ๋อเปลี่ยนเป็นตัวนี้นะเป็นหัวเชื้อ ดีเซล
ใช่
ตำแหน่งของน้ำมัน ถังนะครับแล้วก็วิ่งเข้ามาสายแล้วก็สายเข้าไปในนี้ ด้านนี้แล้วก็ออกด้านนี้ไปหารถนะก็จะใช้ปั๊มแยกดูดนะ ทีนี้พอมันมีปัญหาผมก็จำตรงแบบนี้ จำตรงก็ น้ำมันวิ่งไม่เสถียรนะเพราะว่าผมรัด cable tie แน่นไอ้รัดไอ้สายรัดแน่นแล้ววิ่งมันก็หอบแบบ จอดแล้วมันกระดับเดี๋ยวเอาตัวนี้ เปลี่ยนเขามียางมาให้ด้วยนะ ยางใส่ตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้ ไม่ต้องเปลี่ยนก็ได้มั้ง เปลี่ยนนั้น เปลี่ยนเลยนะ ล้างสักหน่อย น้ำมันดีเซลนะเพื่อน มันต้องใส่น้ำมันเหรอ ใช่ไหม ตามไส้เลยกู บอกตามตรงนะครับทำไม่เป็นนะฮะก็หมูหมูปลาปลาไปนะลงครั้งแรกเลยก็ว่าได้มั้งนะกันเละเทะตามที่เห็นเลยเพื่อนๆผมเอาน้ำมันดีเซลใส่นะครับเพื่อที่ว่าจะได้ไม่ต้องแยกนะ ต้องเอาผ้าจับเดี๋ยวแม่งช็อตไม่ใช่เมื่อวานช็อต ไม่ต้องแยกเลยไม่ต้องแยกเลยแต่ว่า เห็นคันเร่งมันทำอ่ะต้องเอาเซลล์เติมโฟ นะลองดูที่สาระอะไร ไม่ต้องแยกเลย ก็น่าเลยวะ ไปซ่อมแอร์นั่นเพื่อน ผมเอาโซนิกมาฉีดค่อยนี่หน่อยลื่นหน่อย ซื้อโซนิกมากระป๋องนึงฉีด แล้วเปลืองมาเลยเนี่ย ไปทางไหนดีวะเนี่ย ทางนี้แหละ มาร้านแอร์ประจำนะ ทำทุกคันจบที่นี่ โอ้โหพ่นสีทับไปเลย
น้ำยาไม่พอ
น้ำยาไม่พอ
จะเอาไงดีเติม
โอ้โหรถจอดตั้งนานแล้วล้างซะหน่อยไหม
ก็ได้ล้างก็ได้
ล้างเถอะเดี๋ยวค่อยมาเอาตอนเย็น ไหนๆก็มาแล้วล้างแล้วก็แวกน้ำยาใหม่ แป๊บนึงอันนี้อะไรนะไดเออร์
ไดเออร์
มันเป็นอะไรนะ
มันตัน
มันตัน อันนี้ตัวนี้ตัวเท่าไหร่
สองขาเลย200
อ๋อทั้งหมดได้200และอันนี้ตู้
ตู้ 1,600 แล้วก็ไอ้นี่
เขาก็ไม่ค่อยได้ขี้เหร่เท่าไหร่นะเนี่ย
นี่รั่วงี้
อ๋อแต่ว่ามันรั่ว
นี่ตรงไอ้ที่บิดบิดเนี่ย
อันนี้ตู้อยู่ข้างบนใช่ไหม ที่ผมเห็นบิดๆนะ
ใช่
เขาเรียกเอ๊ะ
วาล์ว แล้วก็สวิตช์ไปไหนวะเนี่ย สวิตช์เสียไปจังหวะหนึ่ง
ไอ้ตัวนี้มันบี้บิดตรงนี้ โอเค วันนี้โดนหนักๆอีกค่าซ่อมเอเปลี่ยนตู้อีก 4,000 บาทโอ้โห งามไส้ฝากติดตามรับชม EP หน้าด้วย กดคอ เอาบังฝุ่นเก่ามันไม่มีบังฝุ่นท้าย ใส่ครับ เช้าวันจันทร์เราก็ล้างรถแล้วก็เอาตู้ไปคืนที่ร้าน127นะครับเพื่อนๆนี่พาดูบรรยากาศร้าน127ประมาณนี้นะครับ เรามีงานจะไปรับ ที่ร้านหนึ่งในซอยวัดหลวงพ่อโตต่อนะครับแต่ว่าเขาจะบรรจุวันนี้ก็คือเราต้องได้ตู้ก่อนเที่ยง แล้วก็ไปบรรจุช่วงบ่ายนะครับสมุทรสาครเดี๋ยวมาดูกันว่าเรา จะเป็นไปตามนั้นไหมหรือติดปัญหาอะไรไหม แน่นไปหมด เพื่อนๆเห็นไหมแน่นไปหมด แน่นไหม แน่น ผมมาทำงานประมาณ 10:30 นะครับลูกค้าบอกว่ายังไงก็ได้ได้ตู้ก่อนเที่ยงเดี๋ยวบรรจุตอนบ่ายที่สมุทรสาครสุดท้ายผมยกตู้หรือเขายกตู้ให้ตอนบ่าย 2แล้วมารอล้างอีกเท่ากับได้ตู้บ่าย 3บ่าย 3:30กว่าจะได้ซีนนะครับลูกค้าบอกวันนี้ไม่ทันวันจันทร์ผมตกงานวันอังคารวันแม่วันหยุดนะครับแล้วเขาก็เลื่อนไปบรรจุวันพุธอยากมีจะมีการเปรียบ
บักคนตัวตั้งตายมันเอาเรายามาเป็นไง มันบอกกับไผใครแน่แต่ไปลองหาแน่เราบางคนตัวทั้งอายผู้ใครที่ตาบอดปวดมาเอาอย่าเป็นขี้ข้าเขาลองเซ็ตเขาไว้บ่ทันใจ